เดี๋ยวนะครับปู่
มีกี่นั่นล่ะมีกี่สำนักละมา
กราบนมัสการปู่ค่ะ
ได้เจริญพร
ปู่ธุดงค์นะคะ
ปู่ธุดงค์มีกี่สำนักวันนี้มา
<laughs> กามีอัน
วันนี้หยุดครับปู่วันนี้
แน่อยู่ค่ะปู่
ฮะ
เป็นจังไดเนาะค่ะ ปู่อันเดินทางแล้วบ่จ้า
เดินทางมาแรงนี่ละเดินทางมาแรงนี่ตี 2 ครึ่ง
โอ
โอ้
ตอนนี้อยู่ห้องรับรองอยู่
้ จ้า
พระ อยู่นำกันพระสามรูป
ไปฮอดไสล่ะค่ะเนี่ย
เวลาสุวรรณภูมิตอนนี้กำลังพักอยู่ห้องรับรองอยู่ว่ามา
โอ้ ค่ะ
ถามได้ถามได้
ถามได้อยู่เนาะค่ะ
เป็น
ปู่ธุดงค์ตัวละแสนเนาะค่ะ
เอาอัน
FC เพราะว่า
แม่น เขามาเบิ่งหลายบ่ล่ะ
ปู่สิเดินทาง
หืม
หลายครับปู่คนดูปู่หลายหลายครับ
จ้า
อืม
ยินข่าวว่าปู่สิไปอินเดียเนาะ
ครับผม
แม่นเดินทางไปจังได๋ก็สิไปอยู่อินเดียก็จะได้คือเก่าหั่นล่ะว่า
ค่ะ จ้าแต่ว่าเบอร์โทรปู่นี่
เออได้
add ไลน์ได้แม่นบ่จ้า
เออ ได้อยู่แต่
อืม
สิส่ง ID LINE ไปให้ได้บ่
ได้ครับปู่ครับ
ค่ะเพื่อ FC เพิ่นอยากถามส่วนตัวนะคะ
เออส่ง ID ได้
เพิ่นอยากโทรหาจังซี่นะปู่
ได้
เพื่อผู้มีผู้อยากร่วมบุญเนาะ
อืม
ส่งค่าน้ำมันค่ารถ
ได้เบิดดีเบิดดีเบิด ลาบาดนี้
เลข
ฮะ
เลขปู่นี่คือชุด24หางนะครับ
เออ
แล้ว
ใช่ใช่
แล้วมาเข้าไอ้ชุดที่ปู่เน้น9หางนั่นนะปู่เนาะ
สี่หาง
เน้น เน้น
เออสี่หาง
เออ ปู่เน้น
เน้นเก้าหางแล้วก็เน้นสี่หาง
เออสี่หางเน้นๆ
ใช่ครับ
เอ้า
เลยนี่
สี่หางได้ให้เขาไปไหมล่ะ
ให้ปู่เนี่ย
ให้ครับปู่ให้ครับ
เอ๊ะคนเขาก็
อืมนี่
โอ้รวยรวยกันทั่วเมือง
อืม
อืมมันย้อน
รวยกันทั่วเมืองเออ
อืม
กลับหัว
รวยกัน เดี๋ยวปู่จะส่ง ID ไลน์ให้เด้อ
กลับหัวบ่
ได้ครับปู่ครับ
มา
ค่ะ
เมื่อคืนบนรถก็โอ้ก็นิมิตดีอยู่นะ
อืม
โอ้บนรถก็มีมิตรเหรอครับปู่
เออนิมิตรถนั่งรถทัวร์เอนนอนมา
ครับ
จ้า
นอนมาเมื่อคืนมารถทัวร์ไม่เคยนั่งรถทัวร์นะร่วม20 ปีแล้ว
ครับผม
โอ
เลย้ลองนั่งรถทัวร์เย็นๆมา เตรียมหรือยัง
ครับผม
เตรียมเลยนะ
จ้า เตรียมจดแล้วจ้าปู่
อ่า เออเออเตรียมจดเด้อ
ครับ
ค่ะ
บนนี่มัน เอาล่างไว้นะ
ทั้งบนทั้งล่างเลยครับปู่ครับ
เออทั้งบนทั้งล่างเลยทั้งบนทั้งล่างเผื่อมัน นั้น
ค่ะ
แน่แน่แน่นี่มัน นี่ทั้งนิมิตทั้งสูตรนะ
โอ้เอาสูตร 24หางก่อนใช่ไหมครับปู่
อืม
คือเอานิมิต
อ๋อนิมิต
อ่ะ
2 2 2กับ8เด่น2กับ8นะ
บนหรือล่างครับ
วิ่ง2 กับ 8
เน้นวิ่ง2กับ8 8 2นี่ เด่นมาก
ครับ
8รองนะ
บนล่างเหรอครับปู่
ใช่คือแต่แน่ๆล่างนั่นแหละแต่เราต้องพวกบนไว้ด้วยนะ
โอ้ครับผม
ค่ะ
พวกบนไว้ เราก็ จะมี8ชุด8ชุดนะ
80เหรอครับปู่
8ชุด
8 ชุด
อ๋อ 8ชุด
อืม
8ชุดก็ 9 9 9มี9ชุดนะ
ค่ะ
ครับ
จ้าจ้า
9ชุดก็มี2 1
21ครับปู่
อืม
2 3
เขียนตัวหน่อยเลย
23มันเยอะ <laughs> ครับ
2 4
24
2 5
25
2 7
27
2 8
28
0 8
08
6 8
68
9 8
98
คือนี้ ชุด เด่นนะ
อันนี้คือชุดเด่นเหรอครับปู่
ค่ะ
คือ9ชุด9ชุดนี่คือชุดเด่นแล้วก็ มันจะมี ชุดไอ เด่น4ตัว
ครับ
2 5
25
2 7
27
2 8
28
2 4
24
ได้
อืม
คือ2 5 2 7 2 8 2 4
ครับ
ชุดเด่น
คือชุดเด่นใน9ชุดนะ
ค่ะ
ครับ
ชุดเด่นใน9ชุด เอา ชุดประกอบ 01
ชุดประกอบนี่คือตัวรองเหรอครับปู่
ลองใน รวม24ชุด กับอีก9ชุดที่ว่าเนี่ย
อ๋อเป็นชุดรองนะครับปู่มีตัวไหนบ้างครับ
ใช่ 01
01
03
0 3
03 ครับ
01 03 04
04
05
05
07
07
08
08
61
61
63
63
64
64
65
65
67
67
68
68
แล้วก็ เขียนให้เต็มเลยนะ21 23
21 23
24 25
เอามันเอาเต็มเลยเหรอครับปู่
มันมีอยู่แล้วอันนี้ต้องเขียน
ไม่ คือถ้างั้นพวกที่ว่า2 2 1 2 3 2 4นี่เรามีแล้วนะเราไม่
เอา
มีแล้วค่ะ
ต้องเอานะ
ครับเรามีแล้วครับปู่ครับชุดหลัก
จ้า
เออเอา91
91
93
93
94
94
95
95
97
97
แล้วก็นับลองนับดูที่มี เท่าไหร่
14 12 12 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 26ตัวครับปู่
26ตัวค่ะปู่26คู่
26คู่ครับ
ค่ะ
โอ้ ไม่ใช่นะ
มันมีซ้ำกัน
มันเกินเหรอคะปู่
ฮะ ซ้ำตัวไหน
มันไม่มีซ้ำนะครับ มี 68ซ้ำครับปู่68
นะ อ๋อ6
68นะ
ถ้า68ซ้ำก็กี่ดอก
ครับผม
กับตัวไหน
08
กับ08ซ้ำครับ
ซ้ำก็กี่ดอก
โอเคครบแล้วครับปู่24หาง
บอกใหม่ใช่ไหม
ใช่ คือ
ได้
24หางนี่ที่ว่า21 23 24 25 27 28
ครับ
08 08 68 98นี่คือตัวเด่นนะ
ครับผม
ค่ะ
ตัวเด่นแล้วก็ตีย่อยลงมาเด่นมากๆอีกคือ24 25 27 28
อืม โอ้ครับผม
เด่นที่เหมือนให้วันนั้นที่มันมีสี่ชุดนะ
ครับ ครับ
ยังไงก็ ไอดีนี่ส่งทางไลน์ให้แล้วนะ
ได้ครับปู่ครับ
ค่ะ
ส่งทางไลน์แล้ว ก็นั้นเลยแล้วก็ใคร สนใจก็บอกว่า ตอนนี้ปู่รอ ขึ้นเครื่อง
โอ้
เด่นเนาะจ้าเนาะเด่นที่สุดคัดกรองออกมาแล้วเนาะค่ะก็สิมีชุดเด่นเด่น แล้วก็มีชุดรอง เด่นที่สุดคือในวงกลมเด้อจ้า มักกะจั่งตามเด้อค่ะเด้อ เป็นแนวทางเท่านั้น ในวงกลมเป็นชุดพิเศษนะคะ อยู่นอกวงก็เป็นตัวรอง แล้วแต่เฮามัก เพิ่นก็เฮ็ดคำนวณไปก่อน เพราะว่าสูตรเต็มคลิปแรกนี่จะหลายตัวเนาะค่ะ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายมาฟันกันเน้นๆ เนาะค่ะ อันนี้ชุดรองเนาะค่ะ หลายคนก็อย่าเพิ่งตกใจเนาะ อันนี้คือให้เบิ่งซื่อๆ อย่าฟ้าวซื้อเนาะ เดี๋ยวไปฟังปู่ฟันธงโค้งสุดท้ายนะคะ ถ้าปู่ไลน์มาหรือว่าติดต่อบ่ได้ ทางช่องก็สิมาเว้าสู่ฟังอีกรอบหนึ่งว่าชุดโค้งสุดท้ายจะเด่นไปตัวไหน สุดท้ายสิมีแค่สี่หางเด้อค่ะเด้อ อันนี้คือเน้นที่สุด ชุดเด่นสิอยู่ในนี่ละ แล้วแต่เฮามักกะหยิบชุดรองมาให้เบิ่งนำ เผื่อเอฟซีบ่มักในนี่เนาะ ค่ะ ก็พิจารณาเบิ่งเลขพระอาจารย์กับเลขเฮาตรงกันบ่นะคะ คลิปนี้เป็นแนวทาง ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ